เฮ้ย
เฮ้ยโดนไล่เหรอ่ะ
เฮ้ย มันไล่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 
มันไม่ได้หมายถึงเกมซะหน่อยโกะ
วิ่งดี วิ่งดีรออะไรล่ะ
สวัสดีครับ
มันไล่ใคร
มันไล่มันไล่
ไล่กู
เดี๋ยวไม้ใส่แม่งเลย
ไหน อันนี้เราไปไหนก่อนอะ
เขาบอกว่าให้เงียบๆมึงมาห้องสมุดมึงอะอย่าแหกปาก
รอไว้ออมรอ
แหกปาก
มึงก็โดนคอแตกตายไปดิที่โดนผีฆ่า
พี่บอกว่า
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เอ้ยรอดแล้ว
ว้าย เขา
ก่อนนะ
รอไว้ออมรอ
บอกว่าให้เงียบๆมึงมาห้องสมุดมึงอะอย่าแหกปาก
What?
มันตามได้เลยเสียว
คุณกำลังพูดถึงอะไรคุณทำอะไร อะไรอ่ะ
แกจำอยู่ขึ้นใจ
เอ๊ะ
อุ้ย
แกมันทำอะไรลง
ฮัลโหล
อ้าว
ไป
ฮัลโหล
ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่เลยนี่หว่า
ไม่คิดเลยว่า
เนี่ย
ใต้โรงเรียนจะมีอะไรอย่างงี้ด้วย
โอ้ย
อุ้ยว้าว
ผิวเลย
อืม
แม่งมึงกลับมาอีกแกมึงกลับบ่อยจังเหลือเกิน
เอ้า ก็ทาง
ไม่ตอน
ตรงอ่ะ
มันเป็นทางตันเว้ยมันเดินมามันแล้วมันก็เดินกลับระหว่างนั้นเดินตามหลังมันไปเว้ยมันจะมีที่แอบ
เออเนี่ยมันวิ่งมาเลยเนี่ย
เอาเว้ยว่ามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เสียง เสียง
เฮ้ยปิดอ่ะปิดทำไม
ปิดประตูทำไมอ่ะ
<laughs>
สวัสดีครับพี่
เฮ้ย chapter 3มาเล่นกับพวกกูเดี๋ยวนี้เลย
หายอยู่
มันเล่นได้แค่5 คนไม่ใช่เหรอ
หก
หก
อะไรออุ้ย
ว่าตอนนี้ไปไหนอ่ะ
ตรงนี้เหมือนจะไปเอาคุณ
อย่าวิ่งไปนี่กันหมดเลย
<laughs> จำได้ว่าอะไร ไปรอด้วย
จะไม่อยากแกไม้อ่ะ
รอด้วยกูเหนื่อยพวก
กูเทกูเทกูเท
อุ้ย
กูรู้แล้วตัวอะไร
และทุกอย่างเป็นการเปลี่ยนแบบความจริง อะไรอ่ะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
น้องมองหน้า
เล่นไรเล่นไรอ่ะเล่นไร
โอ้ย
ตามผีมันบักเลยนะนู้น
เสียงมันอยู่ใกล้ตลอดเวลาเลย
เฮ้ยอ๋อมเจอกูแล้ว ผีเจอกูแล้ว แหวบทาน
ไม่ยูโกะกูเพิ่งมาทางนั้น
เอามาทางงานเหรองั้นเราไปทาง
ใช่ทางนั้นมันทางเริ่มต้น
เกียเกือบ
เฮ้ยสุดโห
โอ้โห อุ๊ย
ด
อุ้ยน่าสวยจังเรา
สวัสดีครับสุดหล่อ
ใช้ครีมอะไรครับ
สวย
ต้องดูเลยนะ
จบ chapter 2
จบ chapter 2เรามา chapter สุดท้ายพายไอ้แก่เข้ามา
ไปรับไอ้ไอไป
ไปรับไอ้แกมาดิไอ้แก
ไปรับไอ้แก่ไป
รีเทิร์นทูลบ
มาแล้ว
เอายิ้มแล้วเอาบอกว่ายิ้มแล้วมีความสุขจังเลยได้เล่นแล้ว
ไม่มีความสุข
ไม่ได้แค่ห้าวะ
แต่วะ ชิบหายแล้ว
ได้หาคน
ไม่ได้แล้ว
ไม่
เอา
มีใครจะเสียสละให้ไอ้ไหมไอ้มันกรี๊ดเก่งอยู่นะไม่
กูเอง อ้าว
กูชอบมากคนที่กรี๊ดเก่งๆเนี่ย เก็บไว้
ฮะ
กูไม่จมน้ำด้วยโคตรเฟี้ยว
เอาไปโยนน้ำด้วยนารูโตะ
ซาสเก
โอ้วิ่งแบบนาโต
เค็ม
ฮะ
ฮะ
ต้องวิ่งกองบนกองไฟไหมเหรอ
เออหนูมาเคียงว่าของไฟไม่ได้เหรอด่ากูเหรอ
ดาวเหรอ
เฮ้ย ที่ไหนเฮ้ยขายเสื้อเฉย
เฮ้ย โอ้ยเปิดมาถึงไม่ขายเสื้อให้กูเลย
โอ้ยไอเลเดอะมิมิกเนี่ย
อันนี้คือสภาพหลังจากออมโดน jump scare มากไป
เอ้ยทำไมกูโดน
นี่ไงเป็นไงล่ะอ้าวเดินกลับหลังเลยกูพวกกูอะ
jump scare ล่ะ
ไอ้ตอนผีมันจะสแกนเมื่อกี้มันกำลังหัวเราะอยู่ว้า
มันกำลังมั่วฮ่าฮ่า
โอ้พี่จ๋า
โอ้โหไม่ขนาดนั้นเลยวะมึงต้องหนีขนาดไหนเนี่ย
พี่จ๋า
ต้องหนีขนาดไหน ว้าวอ้าวหัวหมาบัง
โอ้ขอโทษทีหมาหัวใหญ่เป็นไหน
ในนายโดนกระชาก
ไม่ผิดไอ้นั่นปะ นั่นไง กูจำได้มึง
Hello
ล่างตะขาบ
ยายวรนาถ
ใหญ่วรนาถ
โอ้ยยาวนะ
เดี๋ยวนะ มึงทำอะไรวะ
แต่แล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยโดนตะขาบ
เกือบโดนกู
เอ้า
แดงแล้วจะตายแล้ว
กูแดงเลย
ว้า
โอ้ย
โอ้ยมิว
พี่แกก็ดิฟซะแบบโอ้โห
อานากิยูคลิปยูโน
รถแรง รถแรง
อามานีโนโตคิโย
อุ้ย
เออโอ้โหโอ้โห
เอ้าแล้วแม่งก็เดินมาชนกูโง่อย่างนี้เลยไอเด็ก
มารอด
มันก็ไม่เด็กอะนะ
ได้ อายุ300กว่าปีมึงคิดว่ามันจะคิดว่ามันไม่เก๋แล้ววะ
ไอ้กูอยู่เป็นพันปีไอเด็กน้อยแค่นี้มันทำอะไรกูได้
อุ้ยเฉียดตูด
ไอ้เก่งงับเงือก
อันนี้มึงว่ามันเหรอมึงว่าไม่เก๋
ฮะ ว่ามัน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 
อันนี้ปะ